สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น Guild Raid กันสักหน่อยนะ เราจะมาเล่น Guild Raid กันหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตี Guild Raid เลยนะวันนี้ผมจะเล่นมาในรูปแบบสะท้อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าตัวไหนที่มันสะท้อนได้น่าจะเป็น Thunder นะ เดี๋ยวเรามา เล่นแบบว่าสะท้อนกันดูสักหน่อยนะครับผมจะกด auto คูณ2ไปเลยนะครับปกติเล่นแบบนี้ตายแล้ว โอ้ยไม่ทันอะไรเลยนะครับ ก็เล่นแบบว่าสะท้อนนะครับก็จะแตกง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูรอบที่2กันดีกว่า โอเคแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับคูณ2ก็แตกอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย แตกแบบว่ารวดเร็วมากนะครับ มาดูรอบที่3นะครับ ทึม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  แบบนี้ยังนะครับยังก็ตัว reset skill ใส่มาหน่อยก็ดีนะครับถ้าสำหรับคนมีนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ตัวสะท้อนมาก่อนอย่างเดียวก็ได้นะครับ เรียบร้อยก็แตกทั้ง3ไม้เลยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวดูกล่องของรางวัลเรารับไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดูในห้องทดลองกันสักหน่อยว่ารีตอนเช้าหรือยังนะครับไม่แน่ใจ ตอนนี้แร่ม่วงหมดเลยนะครับใช้ไปหมดแล้วนะครับเล่นกระดานกบไปหมด อย่างที่บอกนะครับเล่นไปนะครับกระดานขาว มีคุณประโยชน์มากนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีฟาร์มแร่นะครับก็ไปดูในคลิปช่องได้เลยนะครับมีสอนอยู่นะครับ แล้วเก็บหมดนะครับกระดานอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นกระดานแรกกลางก็จะเลือกนิดหน่อยนะครับเอาเฉพาะที่มันมีกบแดงกบดำนะครับ8ดาวนะครับ ก็เหมาไปเลยนะครับเอาพวกนี้เอาไปย่อยนะครับหรือไม่ก็ไปอัพเป็น max 400ก็ได้นะครับพวกนี้ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย